สนิเกอร์แบรนด์ผลิตภัณฑ์น้ำยาซักแห้งรองเท้าผ้าใบและรองเท้าหนังเพื่อคนรักรองเท้าโดยเฉพาะ ถ้าคุณสนใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างไว้ได้นะครับ จะปักลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ผมก็จะมีบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากนะครับ หลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าในบ้านได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเฉือนชนะอย่างหวุดหวิดเลยครับผม วันนี้เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ เอ็ม ยู ที วี ครับในวันนี้ โดยเทนฮากเขาก็ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมกับแอสตันวิลล่านะครับว่าครึ่งแรกนะมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีจริงๆสำหรับพวกเรา พวกเรามีสมาธิในเกม พวกเราสามารถคุมเกมได้ทั้งหมด การครองบอลของพวกเราทำได้ดีมาก และเราก็มีโอกาสที่ดีจริงๆ ส่วนครึ่งหลังนะอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ไม่เท่าครึ่งแรก แต่เราก็มีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะเกมนี้ให้ได้ ส่วนประตูของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั่นเหรอบรูโน่ เฟอร์นันเดสเขาหาโอกาสได้ดีเสมอ ประตูของบรูโน่เป็นการจบสกอร์ที่ดีมากๆ และเป็นการวิ่งหาช่องที่ดีอีกครั้งหนึ่งของมาร์คัส แรชฟอร์ดด้วย และผมก็อยากจะเสริมเรื่องบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะ เขายังไม่ฟิตเต็มร้อยนะตอนนี้ แต่เขาตั้งใจเล่นแล้วก็แน่วแน่ที่จะลงเล่นมากๆ ผมต้องชื่นชมเขาจริงๆ และอีกเรื่องนึงก็คือคลีนชีทนัดที่ สิบห้า ของทีม ทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของทีมของเรา ต้องขอบคุณผู้เล่นทั้ง สิบเอ็ด คนที่ป้องกันได้ดี เราจะไม่เสียสมาธิ เราต้องลุยกันต่อในเกมต่อๆไป นี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮาก หลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแอสตันวิลล่าได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมส่วนคุณผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์คลิปนี้ครับ เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ฝากด้วยครับ